สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับการเรียนภาษาไทยง่ายนิดเดียวนะคะกับครูบีปิยดาค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนบทใหม่นะคะเราจะต้องกลับไปทบทวนบทเรียนเดิมซะก่อนนะคะนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วคุณครูบีสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้าจำไม่ได้เราไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะคุณครูบีได้สอนเกี่ยวกับเรื่องไตรยางศ์แล้วก็เรื่องของคำเป็นคำตายค่ะซึ่งไตรยางศ์นะคะก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวออกเป็น 3 ส่วนซึ่งเรียกว่าอักษร 3 หมู่ค่ะ โดยอักษร 3 หมู่นะคะจะประกอบไปด้วยอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำค่ะ ในส่วนของเรื่องของคำเป็นและก็คำตายนะคะลักษณะของคำเป็นค่ะจะผสมด้วยสระเสียงยาวเช่นสระอาสระอีสระอูสระเอเป็นต้นค่ะและผสมด้วยสระอำไอไอเอานะคะ และสะกดด้วยมาตราแม่กลแม่กลมแม่เกยแม่เกิลและแม่กงหรือทริคในการจำคือแม่นมหยวงค่ะลักษณะของคำตายนะคะลักษณะของคำตายก็จะผสมด้วยสระเสียงสั้นเช่นสระอะสระอิสระอุเป็นต้นค่ะและ สะกดด้วยมาตราแม่กกแม่กกแม่กดหรือทริคในการจำคือแม่กบฏค่ะ ทีนี้เมื่อเราทบทวนบทเรียนเดิมไปแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่บทเรียนใหม่ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูบีจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะคะซึ่งการผันวรรณยุกต์ก็จะแบ่งออกเป็นการผันวรรณยุกต์อักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเราก็มาทบทวนวรรณยุกต์ก่อนนะคะวรรณยุกต์นะคะมีอยู่ทั้งหมด4รูปได้แก่รูปเอกรูปโทรูปตรีและรูปจัตวาค่ะ ส่วนเสียงวรรณยุกต์นะคะมีอยู่ทั้งหมด5เสียงคือ1สามัญเอกโทตรีและจัตวาค่ะ เมื่อเราทบทวนวรรณยุกต์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ของการผันวรรณยุกต์ค่ะมาดูที่การผันวรรณยุกต์อักษรสูงนะคะ หากเป็นชนิดของคำเป็นนะคะจะสามารถผันได้3เสียงนะคะ เสียงเอกรูปเอกเสียงโทรูปโทเสียงจัตวาไม่มีรูปนะคะเช่นคำว่า ขาข้าขานะคะทีนี้ในส่วนของคำตายค่ะคำตายจะสามารถผันได้อยู่2เสียงนะคะเสียงเอกไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะเสียงโทรูปวรรณยุกต์โทเช่นคำว่าคะขะคะขะนะคะ เรามาดูที่การผันวรรณยุกต์อักษรกลางนะคะ คำเป็นค่ะสามารถผันได้ ทั้งหมด 5 เสียงนะคะ เสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ เสียงเอกรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีรูปวรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวารูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ แต่ในส่วนของคำตายค่ะ เสียงเอกจะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เสียงโทรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีรูปวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวารูปวรรณยุกต์จัตวาค่ะ มาดูที่การผันวรรณยุกต์อักษรต่ำบ้างนะคะ อักษรต่ำนะคะ ถ้าเป็นคำเป็นค่ะจะสามารถผันได้ 3 เสียงนะคะ เสียงสามัญจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงโทรูปวรรณยุกต์เอก เสียงตรีรูปวรรณยุกต์โท อย่างเช่นคำว่า คา ค่า ขา นะคะ แต่ทีนี้มาดูที่ คำตายนะคะ คำตายมันจะแบ่งออกเป็นอยู่2อย่างนะคะ คือผสมด้วยสระเสียงสั้น แล้วก็ผสมด้วยสระเสียงยาว เรามาดูที่ คำตายที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นค่ะ คำตายที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะ จะสามารถผันได้อยู่2เสียงค่ะ เสียงโท รูปวรรณยุกต์เอกนะคะ เสียงตรีไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เช่นคำว่าค่ะ คะ ค่ะ คะ นะคะ แต่ในส่วนของคำตายนะคะ ที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะ ก็สามารถผันได้อยู่2เสียงเหมือนกัน เสียงโทไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงตรีรูปวรรณยุกต์โท อย่างเช่นคำว่า คาด คาด นะคะ คาด คาด นะคะ ทีนี้ เมื่อเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการผันวรรณยุกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนมาให้เราทำ5ข้อค่ะ ให้นักเรียนนะคะบอกรูปและเสียงวรรณยุกต์ของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งคำก็จะมีคำว่าลูกบอล ผีฟ้า เกี่ยวข้าว ชิงช้า และคำว่าพืชไร่ค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งใต้โพสต์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบีก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย